นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบปิดก่อนค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าด่าค่ะ รีบปิดก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าด่าโอ๊ะป๊าป๊าด่าก็ไม่เป็นไรพ่อป๊าป๊าต้องด่าสองคนเลย พ่อแกะถ่ายเออแกะแกะแกะเลยค่ะทุกคน แล้วก็เลยไรปืน
ก็มีปืนด้วย
สนับสนุนโดยกูดพัท
ผู้เล่นศูนย์หนึ่งสี่
ผู้เล่นศูนย์หนึ่งห้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ส่วนรายการ
Good Game แกะ
เออเจ๊แกะกา วันนี้เราจะมาแกะอะไรกันเหรอ
นี้เราจะมาแกะ
ก็สาคุยเกมมันมีฉากจริงๆมันก่อนมันต้องอยู่อย่างนี้แต่ว่าป๊าป๊าตามมาเป็นฉาก
เลโก้ Squid Game
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกู๊ดเกมแกะกล่องวันนี้แบบแม่ป๊าป๊าไทยนะคะพี่เกดอ่านก็ได้มาคนเดียวนี่ค่ะเราจะอ่านเลโก้ Squid Game กันนะคะ นี่ค่ะพลังพลังเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบปิดก่อนค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าด่าค่ะ รีบปิดก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าด่าโอ๊ะป๊าป๊าด่าก็ไม่เป็นไรพ่อป๊าป๊าต้องด่าสองคนเลย แกะถ่ายเออแกะแกะแกะเลยค่ะทุกคน ในกล่องนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดแปดตัวนี่ค่ะตัวที่หนึ
อ่ะหยิบตัว่ที่หนึ่งออกมา
ง
หยิบได้ไหม
ตัวที่หนึ่งนะคะ
นี่
เป็นผู้ชายหมายเลขสี่
หมายเลข
สี่ห้าห
สี่ห้าหกนั่นเองอันที่สองนะคะ
กเป็นผู้ชาย ก็จะ
ไม่ใช่อันนี้ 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 อันที่สองนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นตัวผู้คุมนั่นเอง
ก็คือลุงป๊อป
ใช่
มันป๊าป๊า อันนี้ลุงป๊อปลุงป๊อปค่ะ
นี่ แล้วก็หมายเลขสามเป็นผู้เล่นหมายเลข
ที่สาม หมายเลข
หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเป็นคนแก่ไม่หญิง
นี่
นี่คิดว่าพี่ดา
<laughs> ต่อไปหมายเลขสี่
หมายเลขสี่นะคะ หมายเลข
เป็นตัว A E I O U นั่นเองเป็นตุ๊กตา
กู ค่ะเป็นกูด
นะคะ แล้วก็หมายเลขห้านะคะ
ห้า
ก็จะเป็นผู้เล่นหมายเลขศูนย์หกเจ็ดนั่นเอง
ก็คือแมว
แล้วก็มี อุ๊ย
หมายเลขหกนะคะก็จะเป็นผู้คุมสามเหลี่ยมค่ะ
ใส่เข้าไป ต่อไปอันที่เจ็ด
ก็จะเป็น
เป็นผู้เล่นหมายเลขสองหนึ่งแปดนะคะ
น้องหนึ่งแห่ ใครก็คือพี่เกดใครตาใคร
แล้วก็อันสุดท้ายหมายเลขแปดเป็นผู้เล่นหมายเลขหนึ่งเก้าเก้านั่นเอง
แล้วก็ได้มาทั้งหมดแปดอันแปดกล่องแล้วนะคะ
เรามาแกะต่อกันเลยดีไหม
โอเคค่ะ
นี่
แล้วข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาแกะกันเลย
แล้วก็มีปืนด้วย เป็นมีดนะคะ
มีดยิง ก็แกะมาเลยนะคะเราจะต่อกันค่ะผมมันอยู่นี้
ค่ะ
อะไรจะข้างนอก
<coughs> ได้ไหม
ต่อไม่เป็นเลย
นี่กูโต้ผิดฝั่งนี่ไง นี่ก็ได้แล้ว นี่ไง นี่
ตะแขน
ต่อไปต่อแขน แขนสีอะไร
นี่แขน
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ใส่ไม่ได้พี่
นี่ใส่แขนเข้าไป
คือเป็นตึกกระสุน มีปืนฟุ้ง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 แล้วปืนมันติดอะที่ไหนอะ A E A O U
กูด
นี่ได้แล้วกู๊ด
เฮ้ย
นี่ ก็ตา
E O R A V
A E I O U
เอามันเอามือลงไม่ได้เพราะมันติดตา
ขยับได้ลูก
นี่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 ที่จะทำอะไรดู A E I O U
พี่เกดดูนี่นะ กูจะทำอะไรให้ดูค่ะ
ทำอะไรคะ
A E I O U โอเค
กูต้องหันมาก่อนแล้วค่อยให้นี้หยุด
A E I O U โอเค A
เอ้ยอะไร
E I O U ผ่านจะผ่าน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 มันตกกระสุน
<laughs>
ฉันคือผู้คุม
คืออะไรนะ
ผู้คุมค่ะ
ผู้คุมผู้คุมวงกลมใช่ไหม
นี่มันจะมีบอกกล่องที่หนึ่งด้านหลังมันก็จะมีบอกเห็นปะ บอกว่าการต่อเป็นฐานจากกล่องที่หนึ่ง พอต่อเสร็จกล่องที่หนึ่งก็จะมาเป็นกล่องที่สองแบบนี้เข้าใจปะเป็น step เราต้องเพราะฉะนั้นเราต้องแกะทีละกล่องลูก เราถึงจะรู้ว่าต้องต่อยังไง อ่ะเอากล่องที่หนึ่งมาดูก่อน
ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วนี่ก็คือ A E I O U ของเรานั่นเอง
มีทั้งหมดแปดตัวค่ะ
นอกจากจะมีตัว Squid Game แล้วก็มีต้นไม้ข้างหลังด้วย
แล้วปืน
อุ้ย
แล้วก็อะไรอะไรปืน
ก็มีปืนด้วย มีมีด
พวกเราขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลิฟเลยนะคะ A E I O U
หยุด อ้าว อันนี้ขยับเหรอ โดนยิง ปัง
แม่จ้า
แพ้ไปแล้ว
แม่
อ้าว ต่อไป
A
พูด
E I O U
หยุด เอามือออก อ้าว นี่ขยับ โดนยิง ปัง ออกไป
A E I O U แม
หยุด
่
อ้าว ไม่หยุดอ่ะ โดนยิง ปัง ตายหมด
เพราะว่า มันมัวแต่ล้อเลียนกัน
รอดคนเดียว คนแก่รอด คนแก่ชนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย